สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม 2564 ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมาปิดในแดนลบ จากตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนในเดือนกรกฎาคมที่ขยายตัวต่ำกว่าคาดการณ์ทำให้นักลงทุนผิดหวัง และกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐ ส่งผลให้เกิดแรงเทขายในหุ้นกลุ่มวัฏจักร ซึ่งเป็นหุ้นที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลดลง 0.92% ดัชนี S&P 500 ปิดลดลง 0.46% ขณะที่หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ โดยดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป 0.13% ค่ะ ทั้งนี้มีมุมมองจากนายริชาร์ด รองประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด กล่าวว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มที่จะบรรลุเป้าหมายด้านการจ้างงานและเงินเฟ้อของเฟดภายในปลายปีหน้าซึ่งจะทำให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี 2023 ซึ่งสอดคล้องกับนายคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ว่าการของเฟดที่ระบุว่าเฟดควรจะเริ่มลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณภายในเดือนตุลาคมปีนี้ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมาที่ดัชนีปิดทำระดับนิวไฮอีกครั้งโดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 20 ปี รวมทั้งการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน บ่งชี้ถึงภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้น และความคืบหน้าในการฉีดวัคซีน ที่ช่วยหนุนความเชื่อมั่นของนักลงทุนค่ะ โดยดัชนียูโรสต็อก 600 ปิดบวกไป 0.61% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวกไป 0.33% ดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวกไป 0.26% และดัชนีแดกตลาดหุ้นเยอรมนีปิดบวกไป 0.88% ค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดในแดนบวก จากการฟื้นตัวขึ้นของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี รวมทั้งดัชนี PMI ภาคบริการของจีนที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วในเดือนกรกฎาคม ขณะที่ตลาดยังคงได้รับแรงกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่ปรับตัวสูงขึ้นในหลายประเทศค่ะ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลง 0.21% ดัชนีตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวกไป 1.34% ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวกไป 0.88% และดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกไป 0.85% ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปิดบวกไป 0.35% โดยผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.
มีมติ 4 ต่อ 2 เสียง ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ 0.5% ต่อปี ขณะที่กรรมการ 2 เสียงข้างน้อย เสนอให้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% เพื่อพยุงเศรษฐกิจ นอกจากนี้ กนง.มีการปรับลดคาดการณ์ GDP ในปีนี้ลง เหลือ 0.7% จากเดิมที่คาดไว้ที่ 1.8% และในปีหน้าจะขยายตัวอยู่ที่ 3.7% ค่ะ เนื่องจากเศรษฐกิจได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มากกว่าที่ประเมินไว้ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดบวกไป 0.02% จากแรงเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย หลังตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนออกมาขยายตัวน้อยกว่าคาดการณ์ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวลง 3.4% ปรับตัวลงติดต่อกันเป็นวันที่ 3 หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบออกมาเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะปรับตัวลดลงค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ ตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกปรับตัวลดลงจากความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดและแนวโน้มเศรษฐกิจในระยะข้างหน้า ในขณะที่หุ้นจีนยังคง underperform ตลาดอื่นๆทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง จากแรงเทขายของนักลงทุน จากประเด็นการควบคุมและการจัดระเบียบบริษัทชั้นนำต่างๆของรัฐบาลจีน ในขณะที่ในฝั่งสหรัฐและยุโรป ผลประกอบการโดยรวมของบริษัทจดทะเบียนยังออกมาในเกณฑ์ดีต่อเนื่อง โดยเรามองว่าความเสี่ยงต่อการปรับฐานในระยะสั้นยังคงยังมีต่อ จากเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้า นอกจากนี้ประเด็นเรื่องของแรงกดดันในหุ้นจีนก็อาจส่งผลกระทบต่อตลาดโดยรวม แม้ในระยะยาวเรายังเชื่อว่าตลาดหุ้นยังน่าจะปรับตัวสูงขึ้นจากเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่ยังดี อัตราดอกเบี้ยที่ทรงตัวในระดับต่ำและสภาพคล่องที่อยู่ในระดับสูง แต่ในระยะสั้นยังคงต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุน โดยการกระจายความเสี่ยงไปยังหลายๆภูมิภาคและหลายอุตสาหกรรม รวมทั้งรอจังหวะที่ตลาดหุ้นปรับฐาน เรายังคงแนะนำทยอยสะสมกองทุนที่ให้ผลตอบแทนได้อย่างโดดเด่นในระยะยาวได้แก่ กองทุนเปิด 1UGG ส่วนในยุโรปเรายังคงแนะนำกองทุนเปิด KTAM KT Euro ทั้งนี้เราแนะนำให้ชะลอการลงทุนในจีน เช่นกองทุนเปิด MFC M China และในเวียดนามกับกองทุนเปิด Principal VNEQ เพื่อรอดูสถานการณ์อีกครั้งค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ